คนยวนคนนี้มาถามลุงดีว่าลุงลุง เจ้าเห็ดแต่บุญแต่ทานจักหน่อยยังครูบ่มีบนอยู่เจ้าเฉอเอาฉาว่าท่าน คอยสิขายให้ ขายแสนเดียว ครั้งแรกว่าจะขายแสนเดียว ลุงดีบอกว่าเงินบ่มีมันแพงโพด 60,000 ก็เอาว่าท่านบัตร ก็เลยขาย 60,000 ซื้อ ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งงานเสร็จ โยมดีก็เหมารถคนเดียวอีกแหละรถบัส 4-5 คันมาส่งที่นี่ ไม่ถึง7 วัน ประกาศอนุมัติ สะพานข้ามแม่น้ำโขง ที่ตรง 60,000 ขึ้น 800,000 อ๋อมันว่าสิให้100,000ได้8 บาทท่าน นั่นรวยไป การทำบุญกับบุคคลผู้มีศีลมีคุณธรรมอันเป็นอดิเรก เหมือนเนื้อนาอันไพบูลย์ที่บอกว่า อัปปะทินนังพหุโหติ พหุทินนังพหุตรัง ให้น้อยได้มากให้มากก็ยิ่งได้มาก ลุงดีนั่นก็เลยรวยรวยไปเรื่อยรวยจนตาย ตายก็ยังมีเงินเหลือไว้รวยให้ลูกให้เต้าจากตายก็ยังรู้อีกด้วยมาลาอาตมามาลาตายอยู่ที่นี่ ผมสิตายเลยแล้ววะ ผมฝันว่าเขามาเอาผมไปเป็นหัวหน้าบวชที่พามขอไว้ปีหนึ่งมันจะหอดแล้วเด้ อาตมาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวตายหรอกไปโลดเราทำดีอยู่แล้ว พอถึงวันที่31 ธันวา ปี 4แกก็ตาย รู้ไหมกระทั่งเวลาตายในทำดีมาตลอดแต่ดีนั้นอ่านหนังสือก็แทบไม่ออกเขียนหนังสือก็ไม่งามแต่รวยเหลือเกินทำอะไรไม่น่ารวยก็รวยแสดงว่าบุญที่ท่านทำนั้นกรรมชั่วแต่ก่อนคงมีน้อยกรรมดีในชาตินี้จึงเพิ่มพูนให้เรื่อย ควรจะเลือกการทำบุญพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าวิจยทานังสุขตัปปสัตถังเลือกให้ดีๆแล้วจึงให้ทานพระสุคตเจ้าสรรเสริญ ทำอย่างไรจะได้บุญทำอย่างไรจะสิ้นเปลืองน้อยจะได้บุญมากๆจะเกื้อกูลด้วยประโยชน์มากๆท่านกล่าวว่าการทำบุญทำทานเหมือนกับการรบทานันจะยุทธันจะสมมานะหุ การให้ทานการทำบุญเนี่ยเหมือนกันกับการรบ นักรบแม้จะมีจำนวนน้อยก็สามารถชนะคนหมู่มากได้เพราะเขาเป็นนักรบ บุคคลมีของน้อยแต่มีเจตนาเชื่อกรรม ว่าบาปมีบุญมีผลของกรรมมีแม้ของนั้นจะน้อยเจตนาที่เชื่อกรรมความเชื่ออันบริสุทธิ์ทำน้อยก็ได้มาก เพราะเหตุนั้นพี่น้องพวกเรายากจนนะ คนพาลไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวตนเองจะยากจน บัณฑิตชนกลัวตนเองจะยากจนจึงรู้จักขวนขวายเลือกเฟ้นในการให้ทาน เพราะเหตุนั้นถ้าเรารู้ว่าเรายากเราจนนี้ จงขนขวายในการทำบุญเถิดแม้เพียงเล็กน้อยโอกาสที่มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นโอกาสหาได้ยาก